สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเหมือนกันนะคะ คือแบบว่าเสียงนาฬิกาปลุกดังเนี่ยยังไม่ถือว่าตื่นเต็มที่ต้องได้กลิ่นกาแฟหอมๆก่อน หรือได้จิบกาแฟแก้วแรกของวันนั่นแหละ ถึงจะเรียกว่าเริ่มต้นวันใหม่อย่างแท้จริง
ใช่ครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของคนจำนวนมากเลยนะครับ
จริง ๆ ค่ะ แต่เอ๊ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าไอ้กาแฟที่เราดื่มกันทุกเช้าเนี่ย นอกจากทำให้ตื่นแล้ว มันส่งผลอะไรกับร่างกายเราอีกบ้าง วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ล่ะค่ะ มาลองดูข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเกี่ยวกับคุณและโทษของกาแฟยามเช้ากัน เราจะมาเอ่อกลั่นกรองข้อมูลกันดูค่ะว่า ข้อดีจริง ๆ มีอะไรบ้าง ข้อเสียหรือสิ่งที่ต้องระวัง มีอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่า
ดีเลยครับ จะได้เข้าใจกันแบบชัดๆ ไปเลย
ใช่ค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อดีก่อนเลยนะคะ ที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือมันช่วยให้ตื่นตัว ลดอาการง่วงซึม อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว จากคาเฟอีน
ครับ กลไกตรงนี้เออมันก็น่าสนใจนะครับ คือคาเฟอีนเนี่ยมันเข้าไปขัดขวางสารตัวหนึ่งในสมองชื่ออะดีโนซีน สารตัวนี้ปกติมันจะสะสมทำให้เรารู้สึกเหนื่อย อยากพัก พอคาเฟอีนไปบล็อก ก็เลยเหมือนปิดสวิตช์ความง่วงชั่วคราวทำให้รู้สึกตื่น
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ เหมือนไปห้ามความง่วงไว้ก่อน
ประมาณนั้นครับ แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้สร้างพลังงานใหม่นะ แค่ยับยั้งความรู้สึกเหนื่อย
เข้าใจค่ะ บางทีพอหมดฤทธิ์กาแฟก็เพลียหนักกว่าเดิมเลย นอกจากตื่นตัวแล้วอีกเรื่องที่คนพูดถึงเยอะคือ ช่วยเพิ่มสมาธิโฟกัสงานดีขึ้น โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดเยอะ
ใช่ครับ อันนี้ก็มีงานศึกษามายืนยันอยู่บ้าง ว่าคาเฟอีนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในงานที่ต้องใช้ความตั้งใจ การประมวลผลข้อมูล หรือแม้แต่ความจำระยะสั้นได้ คือมันไปกระตุ้นการหลั่งสารสื่อประสาทตัวอื่น อย่างโดปามีน ที่เกี่ยวกับสมาธิ แรงจูงใจอะไรพวกนั้น
ๆ โห มีผลขนาดนั้นเลย
ครับ แต่ผลก็อาจจะต่างกันไปในแต่ละคนนะ ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ดื่มแล้วก็ประเภทของงานด้วย
อือหือ งานที่ต้องการความแม่นยำมาก ๆ อาจจะเห็นผลชัดกว่า
ประมาณนั้นครับ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มาก ๆ อาจจะไม่ชัดเจนเท่า
น่าสนใจค่ะ ไม่ใช่แค่รู้สึกตื่น แต่มีผลกับกระบวนการคิดจริง ๆ ด้วย ทีนี้เอ่อในข้อมูลมีพูดถึงเรื่องช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ อันนี้จริงแค่ไหนคะ หลายคนเหมือนจะหวังผลตรงนี้เยอะ
อืม เรื่องเผาผลาญนี่ต้องดูดีๆ ครับ คือมีงานวิจัยบอกว่าคาเฟอีนเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้จริง ประมาณ สามถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ผลมันมักจะแค่ชั่วคราว แล้วก็อาจจะลดลงถ้าเราดื่มประจำจนชิน
อ้าวเหรอคะ
ครับ แล้วก็อาจจะช่วยเรื่องการสลายไขมันได้นิดหน่อย โดยเฉพาะถ้าดื่มก่อนออกกำลังกาย แต่คำว่านิดหน่อยนี่สำคัญมากนะครับ มันน้อยมาก ไม่สามารถทดแทนการคุมอาหารหรือออกกำลังกายได้เลย การคิดว่าดื่มกาแฟแล้วจะผอมนี่เอ่อไม่ถูกต้องเท่าไหร่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มีผลจริงแต่เล็กน้อยอย่าไปคาดหวังมาก โอเคค่ะ ข้อดีต่อมาที่น่าสนใจมาก คือเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระ ข้อมูลบอกว่ากาแฟนี่เป็นแหล่งสำคัญเลย
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของกาแฟเลย ในเมล็ดกาแฟมีสารกลุ่มฟีโนลิกเยอะ โดยเฉพาะกรดคลอโรเจนิก และตอนคั่วเนี่ยก็เกิดสารใหม่ๆ ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นอีก อย่างเมลานอยดิน ที่ให้สีน้ำตาลกับรสชาติกาแฟ
แล้วสารพวกนี้มันช่วยอะไรนะคะ ต้านอนุมูลอิสระเนี่ย
ก็คือมันช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายเราจากความเสียหายครับ อนุมูลอิสระมันเกิดจากกระบวนการในร่างกายเอง หรือจากมลภาวะ แสงแดด พอสารพวกนี้ไปช่วยลดความเสียหาย ก็เชื่อว่าจะช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายในระยะยาวได้
โอ้ดีจังเลยค่ะ แล้วการคั่วกาแฟล่ะคะ คั่วอ่อนคั่วเข้มให้สารนี้ต่างกันไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ตรงนี้ซับซ้อนนิดหน่อย คือกรดคลอโรเจนิกเนี่ยจะเยอะในกาแฟคั่วอ่อน แต่พอคั่วเข้มขึ้นมันจะสลายไป แต่ในทางกลับกันสารเมลานอยดินที่เกิดจากการคั่วจะมีมากขึ้นในกาแฟคั่วเข้ม
อ้าว งั้นแบบไหนดีกว่ากันล่ะคะเนี่ย
ก็เลยไม่มีคำตอบง่ายๆ ครับว่าคั่วระดับไหนดีที่สุด ได้สามคนละกลุ่มกันไป แต่โดยรวมแล้วไม่ว่าจะคั่วแบบไหน กาแฟก็ยังถือเป็นแหล่งที่ดีของสารต้านอนุมูลอิสระครับ วิธีชงก็อาจจะมีผลด้วยนะ
กระจ่างเลยค่ะ แสดงว่าดื่มแบบไหนก็ยังได้ประโยชน์ตรงนี้อยู่ และข้อดีข้อสุดท้ายที่ข้อมูลระบุไว้คือ อาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคบางอย่าง เช่น เบาหวานชนิดที่ สอง พาร์กินสัน แต่ก็ย้ำว่ามาจากงานวิจัยบางชิ้นเป็นแค่ความสัมพันธ์
ใช่ครับ ประเด็นนี้ต้องตีความแบบระมัดระวังมาก ๆ เลย คืองานวิจัยเชิงสังเกตการณ์ขนาดใหญ่หลายชิ้นเนี่ยพบความสัมพันธ์จริง ๆ ระหว่างการดื่มกาแฟเป็นประจำ กับความเสี่ยงที่ลดลงของโรคเบาหวานชนิดที่ สอง และพาร์กินสัน
ค่ะ
แต่คำว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่ากาแฟเป็นสาเหตุที่ป้องกันโรคโดยตรงนะครับ มันอาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เช่น คนดื่มกาแฟอาจจะมีไลฟ์สไตล์ต่างจากคนไม่ดื่มในด้านอื่น ๆ หรืออาจจะมีกลไกบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจทั้งหมด ที่สารในกาแฟไปมีผลต่อโรค
อือฮึ
การจะสรุปว่าดื่มกาแฟเพื่อป้องกันโรคเลยเนี่ยเอ่อยังเร็วไปครับ ต้องมีงานวิจัยที่ควบคุมตัวแปรได้ดีกว่านี้มายืนยันอีกที
ผลกระทบด้านลบ โดยเฉพาะถ้าดื่มมากไปหรือในบางคนที่ไวเป็นพิเศษ ประเด็นแรกเลย ปัญหาเกี่ยวกับท้องไส้ค่ะ
ถูกต้องครับ กาแฟโดยเฉพาะคาเฟอีนเนี่ยมันกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะ
อ่าใช่เลยค่ะ
ครับ ผ่านฮอร์โมนแกสตริน บางคนดื่มตอนท้องว่าง ก็อาจจะรู้สึกไม่สบายท้อง แสบย้อนอก หรือถ้าเป็นกรดไหลย้อนอยู่แล้ว อาการก็อาจจะแย่ลงได้ นอกจากคาเฟอีน สารอื่น ๆ ในกาแฟก็อาจจะระคายเคืองกระเพาะได้เหมือนกัน
งั้นคนที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะหรือกรดไหลย้อน ก็ควรระวังเป็นพิเศษนะคะ
ใช่ครับ ควรสังเกตอาการตัวเอง หรืออาจจะต้องลดปริมาณ หรือเลือกกาแฟที่กรดน้อย ๆ แทน
เรื่องดื่มตอนท้องว่างนี่สำคัญเลยนะคะ หลายคนตื่นมาดื่มกาแฟก่อนเลย อาจจะต้องคิดใหม่ อีกอาการที่ฮิตมากคือ ใจสั่น มือสั่น กระวนกระวาย หรือความดันขึ้นชั่วคราว อันนี้ก็เพราะคาเฟอีนเหมือนกันใช่ไหมคะ โดยเฉพาะคนที่ไว
ครับ ความไวต่อคาเฟอีนเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากันจริง ๆ ครับ ปัจจัยหลักอย่างหนึ่งคือพันธุกรรมเลย โดยเฉพาะยีนชื่อ ซี วาย พี เอ หนึ่ง สอง ที่ควบคุมเอนไซม์ที่ใช้เผาผลาญคาเฟอีนในตับ
ๆ อ๋อ มียีนเกี่ยวข้องด้วยเหรอคะ
ครับ คนที่มียีนแบบเผาผลาญเร็ว fast metabolizer เนี่ยอาจจะดื่มได้หลายแก้วไม่เป็นไรมาก แต่คนที่เผาผลาญช้า slow metabolizers เนี่ยแก้วเดียวก็อาจจะใจสั่นนอนไม่หลับไปหลายชั่วโมงเลย
โห ต่างกันขนาดนั้น
ครับ นอกจากยีนก็ยังมีปัจจัยอื่นอีกนะ อายุ น้ำหนัก การสูบบุหรี่ ยาบางชนิด หรือการตั้งครรภ์ก็มีผลหมดเลยครับ
ละเอียดมากค่ะ แสดงว่าไม่มีสูตรตายตัวจริง ๆ ว่าใครควรดื่มแค่ไหน ต้องสังเกตตัวเองกันไปนะคะ แล้วเรื่องการนอนล่ะคะ แม้จะดื่มแค่ตอนเช้า แต่ข้อมูลบอกว่าบางคนก็ยังอาจจะนอนไม่หลับตอนกลางคืนอยู่ดี
ใช่ครับ เพราะคาเฟอีนมันมีค่าครึ่งชีวิต half life เฉลี่ยประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง
ค่าครึ่งชีวิต
ครับ คือระยะเวลาที่ร่างกายใช้กำจัดสารนั้นออกไปครึ่งหนึ่ง แต่ค่านี้ก็แกว่งได้มากตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง เก้าจุดห้า ชั่วโมงเลยในบางคน
โอ้โห
หมายความว่า ถ้าดื่มกาแฟ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมตอนเที่ยง คนที่ค่าครึ่งชีวิต หก ชั่วโมง ตอน หก โมงเย็น ก็อาจจะยังเหลือคาเฟอีนตั้ง ห้าสิบ มิลลิกรัม แล้วตอนเที่ยงคืนก็อาจจะยังเหลืออีก ยี่สิบห้า มิลลิกรัม
ถึงจะดูไม่เยอะ แต่ก็ยังกวนการนอนได้
ใช่ครับ อาจจะพอที่จะรบกวนการหลับลึก หรือทำให้คุณภาพการนอนแย่ลงได้ โดยเฉพาะในกลุ่มที่เผาผลาญช้า หรือคนที่ไวมากๆ ยิ่งถ้าดื่มหลายแก้ว คาเฟอีนก็ยิ่งสะสมครับ
น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย ดื่มเช้ากวนถึงกลางคืนได้เลย อีกประเด็นที่ข้อมูลเน้นคือ เสี่ยงติดหรือพึ่งพาคาเฟอีน จนพอไม่ได้ดื่มแล้วมีอาการถอน
ภาวะพึ่งพาคาเฟอีน caffeine dependence นี่เกิดขึ้นได้จริงครับ คือพอร่างกายชินกับการมีคาเฟอีนตลอด สมองมันจะปรับตัวเพิ่มตัวรับอะดีโนซีน ตัวที่ทำให้ง่วง ชดเชย ทีนี้พอหยุดดื่มปุ๊บ อะดีโนซีนที่มีอยู่ปกติ มันก็จะไปจับกับตัวรับที่เพิ่มจำนวนขึ้นทำให้เกิดอาการถอนที่แรงกว่าเดิม
อาการเป็นยังไงบ้างคะที่ว่าอาการถอนเนี่ย
ที่พบบ่อยๆ เลยนะครับ คือปวดหัว อาจจะปวดตุบๆเลย อ่อนเพลียมาก ง่วงนอนทั้งวัน ไม่มีสมาธิ หงุดหงิดง่าย หรือซึมซึงไปเลยก็มี
โอ้โห หนักเหมือนกันนะคะ
ครับ
อาการมักจะเริ่มใน สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังหยุดคาเฟอีน แล้วก็พีคสุดช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรก แล้วค่อยๆ ดีขึ้นในประมาณ หนึ่ง สัปดาห์
ฟังดูทรมานไม่ใช่เล่นเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่อยากกาแฟแล้ว แต่เป็นอาการทางกายจริง ๆ ถ้ามองในภาพรวมการต้องพึ่งคาเฟอีนเพื่อให้รู้สึกปกติ หรือทำงานได้เนี่ย มันส่งผลเสียต่อชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างคะ
ก็มีหลายด้านเลยครับ ตั้งแต่เรื่องประสิทธิภาพการทำงานหรือการเรียนที่แย่ลง ในวันที่ไม่ได้ดื่ม หรือต้องวุ่นวายหากาแฟมาดื่มแก้ให้ได้ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น บางคนอาจจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่คิดว่าจะหากาแฟดื่มไม่ได้ ก็กระทบความยืดหยุ่นในชีวิตไปอีก
อือหือ
แล้วการที่ต้องดื่มเยอะๆเพื่อเลี่ยงอาการถอน ก็อาจจะนำไปสู่ผลเสียอื่น ๆ ที่คุยกันไปแล้ว เช่น นอนไม่หลับ วิตกกังวล
ค่ะ
การรู้ตัวว่าเรากำลังพึ่งพามันอยู่หรือเปล่า แล้วลองค่อยๆ ลดปริมาณลงก็เป็นทางออกหนึ่งครับ
เป็นวงจรที่น่ากังวลเหมือนกันนะคะ และข้อเสียข้อสุดท้ายที่ข้อมูลย้ำมาก และน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของหลาย ๆ คนเลย คือเรื่องส่วนผสมเพิ่มเติมนอกเหนือจากกาแฟดำ
อันเนี้ยสำคัญมากเลยครับ กาแฟดำเพียวๆเนี่ยแทบไม่มีแคลอรี่เลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่กาแฟที่เราดื่มๆกันตามร้านสมัยนี้สิคะ ทั้งน้ำตาล น้ำเชื่อม ครีมเทียม นมข้น วิปครีม สารพัดเลย
จริงค่ะ บางแก้วนี่หวานเจี๊ยบเลย
ข้อมูลที่เรามีก็ชี้ว่า กาแฟแก้วโปรดตามร้านเนี่ยอาจจะมีพลังงาน สามร้อยถึงห้าร้อย แคลอรี่ หรือมากกว่านั้นได้เลยนะครับ น้ำตาลก็อาจจะสูงพอๆกับน้ำอัดลม หรือขนมหวานเลย
โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ การดื่มเครื่องดื่มแบบนี้ทุกวัน โดยไม่รู้ตัวว่ารับพลังงานกับน้ำตาลไปเท่าไหร่เนี่ย เป็นความเสี่ยงสำคัญเลยนะครับ ทั้งน้ำหนักเกิน อ้วน เบาหวานชนิดที่ สอง โรคหัวใจ มันเหมือนกับเราอยากได้ประโยชน์นิดหน่อยจากกาแฟ แต่กลับได้โทษจากน้ำตาลกับไขมันมหาศาลมาแทน
จริงเลยค่ะ บางทีกาแฟกลายเป็นแค่ข้ออ้างให้ได้กินของหวานๆมันๆไปซะงั้น ต้องระวังกันมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็สำรวจมาทั้งข้อดีข้อเสียแล้วนะคะ จากข้อมูลที่ได้มาคำถามสำคัญคือ แล้วเราควรจะสรุปยังไงดีคะเนี่ย
ครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมา สรุปได้ว่ากาแฟยามเช้าเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมจริง ๆ ครับ มีทั้งประโยชน์ แล้วก็มีทั้งโทษที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ ปริมาณกับรูปแบบที่เราดื่ม แล้วก็การตอบสนองของแต่ละคนด้วย
ค่ะ
ข้อมูลส่วนใหญ่ชี้ไปทางเดียวกันว่า การดื่มในระดับปานกลาง คือไม่เกิน สี่ร้อย มิลลิกรัมคาเฟอีนต่อวัน หรือประมาณกาแฟ สามถึงสี่ แก้วมาตรฐานสำหรับผู้ใหญ่สุขภาพดี ถือว่าค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็อาจจะได้ประโยชน์อย่างที่เราคุยกันไป
สามสี่แก้วมาตรฐาน
ครับ แต่คำว่าระดับปานกลางเนี่ย ก็อาจจะต้องปรับลดลงอีกสำหรับบางคนนะ เช่นคนที่ไวต่อคาเฟอีน อาจจะทนได้แค่ หนึ่งถึงสอง แก้ว ร้อยถึงสองร้อย มิลลิกรัม หรือคนที่มีปัญหาเรื่องนอนหลับ มีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ ความดันสูง กรดไหลย้อน สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตร พวกนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ แล้วก็รูปแบบการดื่มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำคัญมาก การเลือกดื่มกาแฟดำหรือเติมน้อยที่สุด ยังไงก็ดีกว่ากาแฟที่เต็มไปด้วยน้ำตาลกับไขมันแน่นอน แล้วก็เรื่องดื่มตอนท้องว่าง ถ้าดื่มแล้วรู้สึกไม่ดี ก็ควรเลี่ยง
สรุปก็คือมันไม่ใช่แค่ดื่มหรือไม่ดื่ม แต่ต้องดื่มอย่างฉลาดและเหมาะสมกับตัวเราเอง ต้องคอยสังเกตร่างกายตัวเองด้วย
ถูกต้องครับ ฟังเสียงร่างกายตัวเองเป็นหลักเลย
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลเรื่องคุณและโทษของกาแฟยามเช้ากันแบบรอบด้านเลยนะคะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ ช่วยให้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็ตัดสินใจเรื่องกาแฟแก้วโปรดในแต่ละวันได้ดีขึ้นนะคะ
มีอีกประเด็นที่เอ่อน่าคิดต่อนะครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันก็สะท้อนว่ากาแฟกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมยุคใหม่ไปแล้ว โดยเฉพาะเรื่องประสิทธิภาพการทำงาน การสู้กับความเหนื่อยล้า สิ่งที่น่าตั้งคำถามต่อก็คือ เรากำลังใช้กาแฟ เป็นเครื่องมือเพิ่มศักยภาพอย่างมีสติ หรือใช้มันเป็นไม้ค้ำเพื่อแค่พยุงตัวเองให้ผ่านไปวันๆ โดยที่อาจจะละเลยการพักผ่อน หรือการจัดการความเครียดที่ต้นเหตุจริง ๆ หรือเปล่า
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ แล้วในขณะที่งานวิจัยก็ยังคงมีออกมาเรื่อยๆ นะครับ อนาคตเราอาจจะเจอความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างกาแฟกับสุขภาพ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองเราไปอีกก็ได้ การตระหนักถึงความสัมพันธ์ของเรากับกาแฟ ทั้งในระดับบุคคลและสังคม ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ